เรื่อง ในเรือนเบี้ยคุณปุริม นักเขียน ปามาลี สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ฉบับเพิ่มเติม พ.ศ. 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูลและเผยแพร่ต่อสาธารณชนโดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่1ไม่อยากมีภาระเพิ่ม เวลาเกือบ2 นาฬิกา แสงไฟหน้ารถสาดเข้ามาในบ้าน เรียกให้สาวชายร่างอ่อนแอนต้องกุลีกุจอวิ่งไปดู ประตูรถเปิดออกพร้อมกับคนร่างสูงใหญ่ที่มีอาการไม่สู้ดีนัก แข้งขาดูเปลี้ยไร้เรี่ยวแรง ใบหน้าเห่อแดงด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์
พิมพ์ มาช่วยลุงประคองคุณปุมไปที่ห้องที
จ้าลุงยอด ทั้งสองช่วยกันประคองร่างสูงใหญ่มาจนถึงห้องอย่างทุลักทุเล ด้วยชายหนุ่มสูงเกือบ190 เซนติเมตร เกือบล้มหน้าหงายตอนขึ้นบันไดหลายรอบ ทว่าก็พาเจ้านายหนุ่มมาส่งถึงเตียงได้
เฮ้อ เล่นเอาเหงื่อตก
ลุงยอดปาดเหงื่อถอนหายใจเสียงดัง
ไม่น่าเชื่อว่าคุณปุมจะเมาได้ขนาดนี้เพราะผู้หญิงคนเดียว
คนฟังทำเพียงเหล่มองไปทางร่างสูงใหญ่ที่นอนหายใจสม่ำเสมออยู่บนเตียงขนาดคิงไซส์ หญิงสาวไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆ แต่ในใจก็แอบสงสารเจ้านายหนุ่มไม่ใช่น้อย คุณปุมหรือปุริม เจ้านายหนุ่มวัย 35 ปี บิดาและมารดาเสียชีวิตตั้งแต่ 10 ปีก่อน เขาจึงใช้ชีวิตอยู่ลำพังจนกระทั่งเมื่อ 3 ปีก่อนได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ความรักผลิบานจนเกือบได้แต่งงาน ทว่ากลับเกิดเหตุไม่คาดฝัน ปุริมจับได้ว่าหล่อนนอกกายและนอกใจมีความสัมพันธ์กับเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกัน ปุริมสติแตกวางมวยใส่เพื่อนคนนั้นจนเข้าโรงพยาบาลอาการสาหัส ถัดมาอีกสัปดาห์ก็ได้รู้ข่าวร้ายอีกอย่างคือคนรักท้อง แต่คงไม่ได้ท้องกับปุริม เนื่องจากช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาปุริมทำงานอย่างหนัก ทุ่มเทให้โปรเจกต์งานหนึ่งที่บริษัทของเขาประมูลมาได้ ช่วงเวลานั้นคนรักถึงได้ปันกายปันใจให้ชายอื่นได้ดอมดม ปุริมเหมือนคนเสียศูนย์ ตอนกลางวันโหมงานหนัก ตอนกลางคืนกินเหล้าเมามาจนเกือบย่ำรุ่งทุกวัน สาวใช้ถอนหายใจสงสารเจ้านายหนุ่ม ทว่าช่วยอะไรไม่ได้ นอกจากเช็ดตัวให้เขาหลับสบายอย่างทุกครั้งที่ผ่านมา ลุงยอดไปพักผ่อนเถอะจ้า พรุ่งนี้ต้องพาป้าแสงไปหาหมอไม่ใช่เหรอจ้า เดี๋ยวตรงนี้พิมพ์ดูแลเอง
เอางั้นเหรอ
ลุงยอดมีสีหน้าลังเล ไม่อยากปล่อยให้หญิงสาวอยู่ตามลำพังกับเจ้านายหนุ่ม จ้า ไม่ต้องกลัวคุณปุมจะทำอะไรพิมพ์หรอกจ้า เมาขนาดนี้ ปกติลุงยอดมักจะช่วยกันดูแลปุริมด้วยกัน แต่วันนี้สาวใช้มองเห็นความอิดโรยของอีกฝ่ายจึงเอ่ยปากให้ไปพักผ่อน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เจ้านายหนุ่ม ปุริมเมาแล้วหลับไม่เคยลุกมาอาละวาดหรือทำรุ่มร่าม ซึ่งครั้งนี้ก็คงไม่ต่างจากเดิม
เอางั้นก็ได้ แต่ถ้าคุณปุมลุกขึ้นมาทำอะไรเอง ร้องดังๆให้ลุงได้ยินด้วยล่ะ
หญิงสาวยิ้มขำเหลมองเจ้านายหนุ่มที่นอนหลับปุ๋ยไร้สติ ลำพังผงกศีรษะยังยาก จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนมาทำอะไรเธอ จ้าพิมพ์จะร้องดังๆเลย ผลร่างลุงยอดไปแล้ว พิมพ์หรือพิมพิไล สาวใช้วัย 25 ปีที่ทำงานเป็นแม่บ้านมาตั้งแต่เรียนจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 หญิงสาวเป็นคนขอนแก่นที่ระหกระเหินเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่ ฐานะทางบ้านยากจนไม่มีเงินส่งเรียนมหาวิทยาลัย ปีแรกที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพทำงานเป็นสาวโรงงาน ก่อนจะเห็นใบประกาศรับสมัครแม่บ้านจึงมาสมัครงานบ้านนายฝรั่ง ทำอยู่ปีกว่าๆนายฝรั่งกับภรรยาก็ตัดสินใจกลับไปอยู่ต่างประเทศ พิมพิไลคิดว่าเธอจะเสียงานที่รักไปเสียแล้ว ทว่านายฝรั่งใจดีฝากฝังเธอให้มารับใช้ดูแลเจ้านายใหม่อย่างปุริมเมื่อหลายปีก่อน บ้านหลังนี้เคยมีสาวใช้ก่อนหน้า แต่คนเก่าขอลาออกเพื่อไปแต่งงานใช้ชีวิตที่บ้านเกิด ส่วนลุงยอดและป้าแสงนั้นอยู่มาตั้งแต่สมัยบิดาและมารดาปุริมยังมีชีวิตอยู่
อืม
ปุริมครางในลำคอเมื่อร่างกายสัมผัสกับความเย็นจากผ้าขนหนูผืนเล็กที่กำลังไล่เช็ดจากใบหน้าลำคอช่วงแขน พิมพิไลปลดกระดุมออกจากรังดุมจนหมด ก่อนค่อยๆบรรจงเช็ดแผงอกกว้างที่เธอเห็นจนชินตาในช่วงนี้ทว่ายามนี้พออยู่ตามลำพังสองคนกับปุริมโดยไม่มีลุงยอดด้วยแล้ว หน้าสาวใช้กลับร้อนผ่าแดงซ่านขึ้นมา หญิงสาวเช็ดเนื้อเช็ดตัวเจ้านายลวกๆรีบหาชุดนอนมาเปลี่ยนให้ใหม่ ส่วนช่วงล่างนั้นกระดากอายเกินกว่าจะรูดมันพ้นผ่านหน้าแข้งแกร่ง พิมพิไลเอี้ยวตัวหมายออกจากห้อง ทว่ากลับโดนคว้าข้อมือแล้วกระชากอย่างแรง ร่างอ่อนแอนไม่สามารถทรงตัวได้ จึงล้มตัวลงไปนอนอยู่ในอ้อมกอดคนเมาที่รั้งเธอไว้ วงแขนอุ่นรัดแน่น ใบหน้าหวานแนบชิดแผงอกกว้าง พิมพิไลตกใจตาค้าง เนื้อตัวแข็งทื่อไปชั่วขณะ ก่อนจะเริ่มดิ้นขลุกขลักใต้ไหล่กว้าง หากยิ่งดิ้นปุริมยิ่งรัด ทั้งยังส่งจมูกเข้ามาคลอเคลียช่วงแก้มและลำคออย่างอุกอาจ คุณปุมคะ เรียกชื่อเขาลั่นหมายให้คืนสติ
แพร พี่รักแพรนะ อย่าไปจากพี่เลย
แต่คนไร้สติก็ยังไม่รู้สึกตัว มือใหญ่เริ่มปัดป่ายไปทั่วกายให้ได้วูบวาบ พิมพิไลต้องคอยตะครุบมือร้ายนั้นพยายามผลักไสเจ้านายหนุ่มอย่างสุดความสามารถ หญิงสาวเบี่ยงหน้ามองปุริมที่เหมือนคืนสติมาแล้วหลังจากได้ปลดปล่อยอารมณ์ของตนเอง สีหน้าเจ้านายหนุ่มดูเรียบเฉย หากดวงตาวูบไหวเล็กน้อย พิมพิไลกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอ ไม่กล้ามองหน้าปุริมอีก เอี้ยวตัวค่อยๆใส่เสื้อผ้าของตนเองช้าๆ หูได้ยินเสียงไฟแช็กแล้วตามมาด้วยกลิ่นบุหรี่ ทุกอย่างอยู่ในความเงียบจนแทบได้ยินเสียงเต้นของหัวใจพิมพิไลที่มันแรงและรัว หญิงสาวเม้มปากกำสับเสื้อไว้ในมือ ไม่รู้ต้องเอาตัวเองไปอยู่ที่ใด จะอยู่ต่อในห้องของเจ้านายก็ไม่ได้เพราะที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอตั้งแต่แรก จะหันกลับไปมองปุริมอีกครั้งก็ทำไม่ได้ สุดท้ายจึงใช้แรงกายแรงใจลุกขึ้นยืน ทว่ามันกลับซวนเซ ดีที่คว้าขอบเตียงไว้ทัน ไม่เช่นนั้นอาจล้มหน้าหงาย
เดี๋ยว
พิมพิไลชักเท้าที่กำลังเดินออกจากห้อง หากไม่ได้หันกลับไปมองเจ้าของเสียง เธอตัวสั่นและน้ำตาก็ไหล อยู่ๆความรู้สึกทั้งหมดก็ตีขึ้นมาจุกบริเวณลำคอ
เธอรู้ใช่ไหมว่าต้องจัดการเรื่องนี้ยังไง
น้ำเสียงของปุริมราบเรียบไร้ความรู้สึก ไม่เหมือนครั้งเขาต้องการให้เธอโอนอ่อนแม้แต่น้อย พิมพิไลกลับมาเผชิญความจริงว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดจากเธอทั้งนั้น คิดผิดที่อยู่ตามลำพังกับเขาและคิดผิดว่าเขาจะหยุด
กินยาคุมด้วยล่ะ ฉันไม่อยากให้มีภาระเพิ่มเติม
ค่ะ ลำคอตีบตันต้องเค้นเสียงรับสิ่งที่ชายหนุ่มสั่ง น้ำตาไหลหลั่ง เสียตัวไม่พอยังเสียใจอีก การกระทำปุริมชัดเจน เขาไม่คิดรับผิดชอบทั้งชีวิตเธอและภาระเพิ่มเติมที่อาจจะเกิดขึ้นหากเธอไม่จัดการเสียเนิ่นๆจะโทษใครได้นอกจากความใจง่ายของตนเอง บทที่สอง ไม่ชอบใจ หลังจากพ้นร่างสาวใช้อย่างพิมพิไลไปแล้ว ปุริมทิ้งไหลลงทอดถอนหายใจกับความไร้สติของตนเองจนเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น แม้ช่วงที่ได้ลิ้มรสความหวานจากกายสาวเขาจะรู้ตัวก็เถอะ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการอยู่ดี แต่ยามนั้นต่อให้เอาช้างมาฉุดก็หยุดเขาไม่ได้ ปุริมพาร่างสูงใหญ่ของตนเองลงไปแช่น้ำอุ่นให้คลายอาการเมื่อยขบจากเพลิงสวาทที่เพิ่งสาดใส่สาวใช้ไปเมื่อครู่ ทั้งยังหวังดับความร้อนรุ่มในกายที่มันยังปะทุอยู่ต้องยอมรับว่าปุริมไม่เคยมองพิมพิไลเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลยแม้สักครั้ง เขาเห็นเธอเป็นน้องสาวด้วยซ้ำมีความเอ็นดูตั้งแต่มิสเตอร์พอลและภรรยาฝากฝังให้มาทำงานบ้าน หลังจากสองสามีภรรยาต้องกลับไปยังประเทศบ้านเกิดของตนเองโดยไม่สามารถพาสาวใช้แสนซื่อสัตย์คนนี้ไปอยู่ด้วยได้ ปุริมยังจำครั้งแรกที่พบกันได้ พิมพิไลเอาแต่ก้มหน้านั่งพับเพียบข้างเก้าอี้หนังฝรั่งเศส ขณะมิสเตอร์พอลพูดคุยกับเขาเจียมเนื้อเจียมตัวจนเขาเอ็นดูทั้งๆที่เขาไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่างเสียหน่อยบอกให้นั่งบนเก้าอี้ก็ไม่ทำ
เธอชื่ออะไรนะ
หนูชื่อพิมพ์ค่ะคุณท่าน สาวใช้อ้อมแอมเอ่ยปาก มิหนำซ้ำยังใช้สรรพนามเรียกขานปุริมจนคิดว่าตนเองอายุราว60ก็ไม่ปาน ปุริมยิ้มขัน
เงยหน้าเธอ เมื่อยคอแย่แล้ว
นั่นแหละเขาถึงได้เห็นดวงหน้าหวานดวงตากลมโตที่ยังคงฉายแววกังวลอยู่ไม่น้อย
นับจากนี้มาทำงานที่บ้านนี้นะ
จริงเหรอคะ พิมพิไลปิดความดีใจไว้ไม่มิด ดวงตาราวกระต่ายน้อยสุกสกาแวววับ ขอบคุณค่ะคุณท่าน ขอบคุณค่ะ หญิงสาวไหว้ปลกปลกจนปุริมต้องโบกมือให้หยุด
ฉันชื่อปุริม เรียกคุณปูมแบบคนอื่นก็ได้ ไม่ต้องเรียกคุณท่านหรอก ฟังแล้วรู้สึกแก่พิกล
ปุริมส่งยิ้มให้สาวใช้คนใหม่ในบ้านของตนเอง และหลังจากนั้นพิมพิไลก็เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของบ้าน โดยเธอทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่อง ทั้งแม่บ้านดูแลห้องหับเสื้อผ้าเขาให้หอมฉุยอยู่ทุกวัน อาหารการกินแต่ละมื้อก็เรียกว่าถูกปาก จนเขาติดฝีมือของพิมพิไลไปแล้ว ปุริมถอนหายใจอีกครั้ง นึกโทษตัวเองที่เมามายจนขาดสติ เพ้อพกคิดถึงอดีตคนรักที่หักหลังทำร้ายเขาได้เจ็บแสบ เขารู้สึกเหมือนคนโง่ที่ปล่อยให้หล่อนและเพื่อนสนิทสวมเขา เพราะไอ้อีสองคนนั้นแท้ๆ ถึงทำให้เขาข้ามเส้นเจ้านายและลูกน้องจนเผลอไผลเกลือกกลิ้งตัวตนเข้าหาพิมพิไลจนหมดสิ้น ช่วงสายๆของวัน ปุริมเดินลงมากินอาหาร หลังจากที่เมื่อคืนเขานอนไม่ค่อยหลับ เพิ่งจะมาหลับเอาตอนเกือบย่ำรุ่ง เพราะมัวแต่คิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตาคมมองไปยังป้าแสงแม่บ้านเก่าแก่ที่กำลังจัดโต๊ะอาหารให้เขาอยู่ ซึ่งอันที่จริงหน้าที่นี้ส่วนมากจะเป็นพิมพิไลที่จัดการ พิมมันบอกว่าไม่ค่อยสบาย วันนี้อยากพัก ป้าเลยมาจัดการแทนมันนะคะ เขาไม่ได้ถาม แต่ป้าแสงเอ่ยปากแจ้งก่อน ปุริมทำเพียงพยักหน้าและจัดการอาหารตรงหน้า ก่อนจะเดินไปยังโถงเพื่อนั่งทำงาน วันนี้เขาไม่ได้เข้าออฟฟิศ เลือก work from home แทน ชายหนุ่มนั่งทำงานจนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบบ่าย 3 โมง เงยหน้ามาอีกครั้งก็เห็นรถยนต์สีดำจอดอยู่ข้างสวน จะว่าเป็นแขกของเขาป้าแสงต้องมาแจ้งเขาให้ได้รับรู้แล้ว ปุริมเหยียดกายเต็มความสูง ขมวดคิ้วมองรถยนต์พลางส่ายสายตาไปทั่ว กำลังจะเดินออกไปดูทว่าป้าแสงเดินมาซะก่อน
นั่นรถใครครับ
อ๋อ เจ้ายศมาเยี่ยมป้ากับลุงยอดค่ะกำลังเอาของไปเก็บ ประเดี๋ยวก็คงมาที่ตึกใหญ่ค่ะ ปุริมครางในลำคอ ยศคือบุตรชายของป้าแสงและลุงยอด เป็นรุ่นน้องเขาอยู่หลายปี สนิทสนมกันเป็นอย่างดี เนื่องจากยศเป็นเพื่อนเล่นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ยศจบมหาวิทยาลัยจึงย้ายออกไปใช้ชีวิตข้างนอกกับแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมาหลายปี อ้าว นั่นไงมาพอดีเลยค่ะ ปุริมมองผ่านไหล่ป้าแสง เขาส่งยิ้มให้ผู้มาใหม่
สวัสดีครับคุณปุม
ยศไหว้ทำความเคารพเจ้านายนอบน้อมอย่างเคย ปุริมตบไหล่อีกฝ่าย จากนั้นก็ชวนยศมานั่งคุยสัพเพเหระ ทั้งเรื่องงานและชีวิตช่วงที่ผ่านมา
มาเยี่ยมพ่อแม่รอบนี้ จะมาแจกการ์ดพี่ด้วยหรือเปล่า
กับยศ ปุริมไม่เคยถือตัวว่าตนเองเป็นเจ้านาย เขาให้ความเสมอตนกับอีกฝ่ายเสมอ เอ็นดูเป็นน้องชายอีกคนด้วยซ้ำ
เปล่าหรอกครับ
คิ้วเข้มของคนถามเลิกขึ้น จากสีหน้าและท่าทางของยศ เขาดูอึดอัดจะพูดเรื่องที่ปุริมถาม
ผมกับแฟนเลิกกันแล้วครับ คุณปุม ก็เลยว่าจะมาขออาศัยอยู่ที่นี่สักระยะช่วงที่หาหอพักใหม่
ปุริมถอนหายใจทันทีที่ได้ยิน ตบไหล่เบาๆมองด้วยความเข้าใจและอนุญาตให้ยศอยู่ที่นี่ได้นานเท่าที่ต้องการ
ยังไงก็คนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ตามสบายเธอ ขอบคุณมากนะครับ คุณปุม
หลังจากนั้นปุริมก็กลับมานั่งทำงานตามเดิมจนเกือบใกล้ถึงเวลาตั้งโต๊ะอาหารค่ำ ชายหนุ่มเหยียดกายไล่ความเมื่อยขบ ไล่สายตามองไปยังสวนที่ยามนี้มีฝนโปรยปรายลงมาเบาๆ ร่างสูงเดินออกไปรับกลิ่นไอดินและไอฝน มือใหญ่วาดไปเบื้องหน้า หยดน้ำหยดลงเบาๆ ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ได้สัมผัสจนเผลอผิวปาก หากฉับพลันสีหน้ากลับแปรเปลี่ยน คิ้วเข้มขมวดมุ่นเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะใสๆดังลอยมาตามลม ขายาวๆก้าวไม่ถึงนาทีก็ถึงต้นเสียง ปุริมหรี่ตามองร่างชายหญิงสองคนที่หัวเราะต่อกระซิกกันอย่างสนุกสนาน ชายหนุ่มเพิ่งเคยเห็นพิมพิไลหัวเราะและยิ้มกว้างมากขนาดนี้ และความสนิทสนมของเธอและยศทำให้ปุริมรู้สึกไม่ชอบใจเอาเสียเลย ชายหนุ่มยืนมองทั้งสองพูดคุยหยอกล้ออยู่สักครู่หนึ่ง ก่อนที่พิมพิไลจะรู้สึกถึงกระแสบางอย่างจากเบื้องหลัง หญิงสาวหันมองพบเจ้านายหนุ่มกำลังยืนหน้าเครียดขรึมอยู่ไม่ไกล ก้อนน้ำลายจุกอยู่บริเวณคอร้อนเผาขึ้นมาเสียดื้อๆ ตาคมดูดุกร้าวจนใจสั่นกลัว พิมพิไลก้มหน้าลงคล้ายรู้ตัวว่าผิด แต่หากพิจารณาดีๆเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่น้อย แค่คุยหยอกล้อเล่นกับยศเท่านั้นเอง
คุณปุมต้องการรับอะไรไหมครับ
ยศมองสาวใช้รุ่นน้องที่เงียบลงก่อนเหล่มองไปตามสายตาของเจ้าหล่อน เขายิ้มให้เจ้านายและเอ่ยถามทันที เนื่องจากใกล้เวลาตั้งสำรับมื้อเย็นแล้วปุริมอาจหิว
พอดีจะมาตามให้พิมพ์ไปดูผ้าปูเตียงให้หน่อย เหมือนมันจะมีแมลงอะไรอยู่ในนั้น
ปุริมบอกเสียงเรียบหรี่ตามองร่างอ่อนแอนที่สะดุ้งเมื่อในประโยคมีชื่อของเธออยู่ ได้ค่ะคุณปุม พิมพิไลพยักหน้ารัวเดินเร็วๆไปยังห้องนอนของเจ้านายหนุ่ม หญิงสาวสำรวจเตียงทุกซอกทุกมุมไม่มีสิ่งผิดปกติ หากมีสิ่งทำให้ชายหนุ่มระคายผิวเธอจะต้องรีบเปลี่ยนแต่ แผ่นหลังเธอชนกับใครสักคน พอหันไปมองคือปุริมนั่นเอง ดวงตาคมมีกองไฟที่ลุกโชนจนพิมพิไลต้องหลบสายตามันร้อนเผาจนพิมพิไลหลบตาตาม
เรื่องที่จัดการทำหรือยัง
คำถามของปุริมเรียกเลือดจากใบหน้านวล พิมพิไลเข้าใจในทันทีเธอพยักหน้าเชื่องช้าใบหน้าร้อนเผาด้วยความกระดากอาย หลังจากพาตนเองกลับมายังห้องเธอไม่สามารถข่มตานอนได้เลยจนเกือบรุ่งเช้า รอๆเกือบ8 โมงจึงอาศัยช่วงป้าแสงทำอาหารออกไปตลาดและซื้อยาคุมมากิน
แบบฉุกเฉินหรือแบบปกติ
หน้าพิมพิไลแดงมากขึ้น ยังไม่กล้ามองหน้าคนถามเช่นเคย อ้อมแอมตอบเข้าเสียงเบา แบบฉุกเฉินค่ะ
อืม
ปุริมรับคำในลำคอแค่นั้นแล้วเงียบไป จนสุดท้ายพิมพิไลต้องแหงนหน้ามองเขา แต่พอสบกับดวงตาคมชวนเสน่หา เธอเองนี่แหละที่ต้องเป็นฝ่ายหลบตาลง เพราะกลัวตนเองจะแหลกเป็นจุน หากมองลึกเข้าไปในดวงตาชนแสงร้อนแรง แต่ปุริมไม่ปล่อยโอกาสให้พิมพิไลได้หลับตาเป็นครั้งที่สอง มือหนาเชยคางมนไว้
ไม่ต้องกินแบบฉุกเฉิน
สิ่งที่ปุริมสั่งเรียกความสงสัยจากพิมพิไล หากเพียงเสี้ยวใจของเธอกลับเต้นโครมครามจนยากเกินควบคุม
จากนี้กินแบบปกติ
คะ ไม่ทันได้หายตกใจ ร่างทั้งร่างก็ถูกยกจนลอย ก่อนแผ่นหลังจะทาบลงยังเตียงใหญ่ ปุริมกระตุกยิ้ม ได้ตีตราจองสาวใช้ไว้ทั่วทุกอนู จากความคุกรุ่นไม่ชอบใจที่พิมพิไลพูดคุยหยอกล้อกับยศ บัดนี้ได้เปลี่ยนเป็นชอบใจ แล้วได้เห็นและยินเสียงร้องครวญครางอย่างมีความสุข ปุริมกัดฟันเร่งเร้ารุกล้ำสะโพกหนักขึ้น ภายในพิมพิไลกระตุกทีๆรัดเนื้อแน่นของชายหนุ่มจนแทบหายใจไม่ออก ก่อนปุริมจะคำรามออกมาสุดเสียง ความสุขระเบิดพร่างพราย มุมปากยกยิ้มขจัดความไม่ชอบใจออกจนหมดสิ้นแล้ว